คืนแรกที่ฉันย้ายมาอยู่ต่างประเทศ ประตูห้องถูกเคาะเบาๆท่ามกลางฝนกระหน่ำ ฉันเปิดประตูออกไปเจอ เขาในชุดทักซิโดเปียกฝนยืนกอด เจ้าสาวที่เพิ่งแต่งงานกันเมื่อวาน แต่สิ่งที่ทำให้เลือดฉันเย็นเฉียบคือกลิ่นเลือดจางๆลอยออกมาจากชุดเจ้าสาวสีขาวนั้น และข้อความปริศนาบนโทรศัพท์ที่ขึ้นเองว่า เธอไม่ได้มาแต่งงาน เกิดอะไรขึ้นในคืนฝนตกหนักคืนนั้น กดดูจนจบแล้วคุณจะรู้ว่าบางทีการหย่าอาจไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริง เพิ่งหย่าเสร็จฉันย้ายไปต่างประเทศเพื่อตั้งรกรากแต่สามีรีบจัดงานแต่งกับชู้ทันที ฉันนั่งอยู่บนเครื่องบินที่มุ่งสู่ยุโรป หน้าต่างเครื่องบินสะท้อนใบหน้าซีดเซียวของฉัน กลิ่นกาแฟจากถ้วยกระดาษลอยคลุ้งในอากาศ เสียงเครื่องยนต์คำรามต่ำๆทำให้หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น กระดาษหย่าฉบับสุดท้ายยังคงอยู่ในกระเป๋าเสื้อ ลายเซ็นของเขายังคงชัดเจนบนหน้ากระดาษ ฉันพยายามหลับตาเพื่อลืมทุกอย่าง แต่ภาพวันแต่งงานของเรายังคงวงเวียนในหัว โทรศัพท์สั่นเบาๆในมือ ฉันเปิดดูโดยไม่คิดอะไร ข้อความจากเพื่อนสนิทปรากฏขึ้น รูปภาพแนบมาด้วย หัวใจฉันหยุดเต้นชั่วขณะ ภาพงานแต่งงาน เขาในชุดทักซิโดสีดำ ยืนข้างผู้หญิงคนนั้น ชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ รอยยิ้มกว้างบนใบหน้าทั้งคู่ แขกผู้มีเกียรติยกแก้วฉลอง ดอกไม้สีชมพู่ประดับเต็มโบสถ์ เสียงเพลงคลอเบาๆลอยออกจากลำโพง กลิ่นน้ำหอมราคาแพงของเธอแทบจะลอยมาถึงฉัน ฉันรู้สึกถึงความหนาวเย็นจากกระจกหน้าต่าง มือสั่นจนโทรศัพท์หล่นลงบนตัก น้ำตาคลอเบ้าแต่ฉันกลั้นไว้ เครื่องบินสั่นสะเทือนเล็กน้อย ประกาศจากกัปตันดังขึ้น อีกไม่กี่ชั่วโมงจะถึงจุดหมาย ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง เมฆขาวลอยผ่านอย่างรวดเร็ว เหมือนชีวิตที่ผ่านไปอย่างไม่ตั้งใจ โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่จากเขา เพียงคำสั้นๆ ขอให้โชคดี ฉันจ้องมองคำนั้นอยู่นาน กลิ่นอาหารจากครัวเครื่องบินลอยมา แต่ฉันไม่รู้สึกหิว มีเพียงความขมขื่นในปาก เครื่องบินเริ่มลดระดับ แสงไฟเมืองเริ่มปรากฏ ชีวิตใหม่กำลังรออยู่ แต่หัวใจยังคงติดอยู่กับอดีต ฉันหยิบกระดาษหย่าออกอีกครั้ง ลายเซ็นของเขายังคงคมชัด เหมือนมีดที่แทงซ้ำเข้าไปในอก ประตูเครื่องบินกำลังจะเปิด ลมเย็นจากต่างแดนพัดเข้ามา ฉันก้าวเท้าลงจากบันได พื้นดินแข็งใต้ฝ่าเท้า แต่สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าคืออะไร ยังคงเป็นปริศนาเพิ่งหย่าเสร็จฉันย้ายไปต่างประเทศเพื่อตั้งรกรากแต่สามีรีบจัดงานแต่งกับชู้ทันที ลมหนาวของยุโรปพัดกระทบใบหน้าฉันอย่างแรง กลิ่นใบไม้เปียกชื้นลอยคลุ้งในอากาศ สนามบินเต็มไปด้วยเสียงพูดภาษาต่างชาติ กระเป๋าเดินทางลากเสียงดังครืดคราดบนพื้นหินอ่อน ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกครั้ง ภาพงานแต่งงานยังคงค้างอยู่บนหน้าจอ รอยยิ้มของเธอสว่างไสวราวกับแสงแดด เสียงประกาศต้อนรับดังก้องในโถงผู้โดยสาร ฉันเดินออกจากประตูอัตโนมัติ แสงไฟนีออนสาดส่องลงบนทางเดิน รถแท็กซี่จอดเรียงรายรอผู้โดยสาร คนขับรถยกมือทักทายด้วยรอยยิ้ม ฉันยกกระเป๋าขึ้นรถด้วยมือที่ยังสั่นอยู่ กลิ่นหนังเก่าในรถแท็กซี่โชยเข้าจมูก ถนนสายหลักเต็มไปด้วยแสงสีจากป้ายโฆษณา ตึกสูงระฟ้าสะท้อนแสงจันทร์สีเงิน หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นเมื่อรถเคลื่อนตัว โทรศัพท์สั่นเบาๆอีกครั้ง ข้อความจากหมายเลขที่ไม่รู้จัก ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ ฉันขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ใครส่งข้อความนี้มา รถแท็กซี่เลี้ยวเข้าถนนแคบ บ้านเรือนเก่าแก่ปรากฏขึ้นสองข้างทาง หน้าต่างไม้ปิดสนิทในยามค่ำคืน กลิ่นขนมปังอบใหม่ลอยออกจากร้านเล็กๆ คนขับรถชี้ไปยังอาคารอพาร์ตเมนต์ กุญแจอยู่ในมือฉันแล้ว บันไดไม้ส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดใต้ฝ่าเท้า ห้องพักเล็กๆต้อนรับฉันด้วยความเงียบ กลิ่นสีทาบ้านยังคงติดจมูก ฉันวางกระเป๋าลงบนพื้นไม้ หน้าต่างบานใหญ่เปิดรับลมเย็น แสงไฟจากถนนส่องเข้ามาเป็นเส้นบางๆ โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ข้อความเดียวกันจากหมายเลขเดิม เปิดประตูหน้าต่างให้กว้าง ฉันรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่าน เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด ใครอยู่หน้าประตูในยามดึก ฉันค่อยๆเดินไปที่ประตู มือจับลูกบิดด้วยความลังเล เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง หนักแน่นกว่าเดิม ฉันสูดลมหายใจลึก แล้วค่อยๆเปิดประตูออก เงาคนยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าที่คุ้นเคยแต่ไม่คาดคิด ยังคงรอคำตอบจากความมืดเพิ่งหย่าเสร็จฉันย้ายไปต่างประเทศเพื่อตั้งรกรากแต่สามีรีบจัดงานแต่งกับชู้ทันที แสงไฟจากโถงทางเดินสาดส่องใบหน้าคนผู้นั้น ดวงตาคู่เดิมที่เคยมองฉันด้วยความรัก แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยความลับ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงโชยเข้าจมูก กลิ่นเดียวกับในภาพงานแต่งงาน เขาเอื้อมมือมาจับไหล่ฉันเบาๆ สัมผัสอุ่นแต่ทำให้ขนลุกทั่วตัว เสียงฝนเริ่มโปรยลงบนหลังคา หยดน้ำกระทบกระจกหน้าต่างเป็นจังหวะ ฉันถอยหลังหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว พื้นไม้ส่งเสียงเอี๊ยดใต้ฝ่าเท้า เขายกมือขึ้นแสดงแหวนแต่งงานใหม่ แสงไฟสะท้อนเพชรเม็ดเล็กวาววับ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า เหมือนกำลังรอปฏิกิริยาจากฉัน หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด กลิ่นกาแฟจากห้องข้างๆลอยมา แต่ฉันไม่รู้สึกถึงความอบอุ่น มีเพียงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่าน เขาเปิดปากพูดเบาๆ เสียงแหบพร่าจากการเดินทางไกล คำพูดที่ไม่คาดคิดหลุดออกมา ฉันยืนนิ่งราวกับถูกแช่แข็ง ฝนตกหนักขึ้นนอกหน้าต่าง เสียงฟ้าคำรามดังก้อง โทรศัพท์ในมือสั่นเบาๆ ข้อความใหม่จากหมายเลขเดิม เขามาเพื่ออะไร ฉันมองไปที่หน้าจอ แล้วเงยหน้ามองเขา ดวงตาของเขายังคงจ้องมอง รอคำตอบจากปากฉัน ลมเย็นพัดเข้ามาจากประตูที่เปิดค้าง ผมของเขาปลิวไสวเล็กน้อย กลิ่นฝนเปียกชื้นลอยคลุ้ง ฉันสูดลมหายใจลึก มือจับขอบประตูแน่น คำถามมากมายวงเวียนในหัว ทำไมเขาถึงมาถึงที่นี่ ในคืนแรกของชีวิตใหม่ ฝนยังคงตกไม่ขาดสาย เสียงหยดน้ำดังก้องในความเงียบ เขายกมือขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แตะแก้มฉันเบาๆ สัมผัสที่เคยคุ้นเคย แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยความสับสน ฉันยังคงยืนนิ่ง รอฟังคำอธิบายจากปากเขา แต่คำพูดยังคงค้างอยู่ในอากาศ ระหว่างเราสองคน ในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก เพิ่งหย่าเสร็จฉันย้ายไปต่างประเทศเพื่อตั้งรกรากแต่สามีรีบจัดงานแต่งกับชู้ทันที ฝนกระหน่ำลงบนกระจกหน้าต่างอย่างไม่ปราณี เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นหูจนฉันสะดุ้ง กลิ่นดินเปียกชื้นลอยเข้ามาผสมกลิ่นน้ำหอมของเขา นิ้วของเขายังคงแตะแก้มฉันเบาๆ สัมผัสอุ่นแต่ทำให้ขนลุกซู่ซ่า ฉันถอยหลังอีกก้าวจนหลังชนกำแพงไม้ พื้นห้องเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้าเปล่า เขาเดินตามเข้ามาหนึ่งก้าว ประตูปิดลงเองด้วยแรงลมฝน เสียงล็อกดังคลิกเบาๆ ห้องมืดลงทันทีมีเพียงแสงโคมทางเดินเล็ดลอด เงาของเขายาวทอดลงบนพื้นไม้เก่า กลิ่นกาแฟจากห้องข้างๆจางหายไป แทนที่ด้วยกลิ่นฝนและความตึงเครียด เขายกมือขึ้นปิดปากตัวเองช้าๆ เหมือนกำลังกลั้นคำพูดบางอย่าง ดวงตาของเขาสะท้อนแสงจันทร์จากหน้าต่าง ฉันเห็นน้ำตาคลอเบ้าในดวงตาคู่นั้น เสียงฝนยังคงกระหน่ำไม่หยุด หยดน้ำไหลลงกระจกเป็นสาย เขาถอนหายใจยาวเสียงสั่น แล้วค่อยๆคุกเข่าลงตรงหน้าฉัน มือทั้งสองยกขึ้นประสานกัน เหมือนกำลังอ้อนวอน คำพูดแรกหลุดออกจากปากเขา เสียงแหบพร่าแทบไม่ได้ยิน ฉันยืนนิ่งฟังทุกคำ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก กลิ่นหนังจากเสื้อโค้ทของเขาลอยคลุ้ง ฝนยังคงตกหนักนอกหน้าต่าง เสียงลมหวิวพัดผ่านช่องหน้าต่าง เขาหยุดพูดชั่วขณะ แล้วยกมือขึ้นชี้ไปที่โทรศัพท์ในมือฉัน หน้าจอสว่างขึ้นด้วยข้อความใหม่ จากหมายเลขที่ไม่รู้จักอีกครั้ง อย่าเชื่อเขา ฉันมองข้อความนั้นด้วยความตกตะลึง แล้วเงยหน้ามองเขา ใบหน้าของเขาซีดเผือดลงทันที ฝนยังคงกระหน่ำไม่ขาดสาย เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง แสงสว่างวาบส่องใบหน้าทั้งคู่ ความลับกำลังจะถูกเปิดเผย แต่คำถามยังคงค้างอยู่ในอากาศ ระหว่างเราสองคนในคืนที่ฝนไม่เคยหยุดตกเพิ่งหย่าเสร็จฉันย้ายไปต่างประเทศเพื่อตั้งรกรากแต่สามีรีบจัดงานแต่งกับชู้ทันที แสงฟ้าผ่าวาบส่องใบหน้าของเขาอย่างชัดเจน เหงื่อเม็ดเล็กเกาะตามขมับแม้ในคืนฝนเย็น กลิ่นโลหะจากฟ้าผ่าลอยคลุ้งในอากาศ เสียงฝนกระหน่ำหลังคาไม้เก่าเหมือนกลองรัว เขายกมือขึ้นช้าๆชี้ไปที่โทรศัพท์ในมือฉัน นิ้วสั่นระริกจนเห็นชัดในแสงสลัว ฉันก็มองหน้าจออีกครั้งข้อความใหม่ปรากฏขึ้นโดยไม่มีการแจ้งเตือน เขาพาเธอมาด้วย หัวใจฉันหยุดเต้นชั่วขณะ เสียงฝนยังคงดังสนั่นแต่หูฉันว่างเปล่า เขาพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงถูกกลบด้วยฟ้าร้องครืน ฉันถอยหลังจนหลังชนหน้าต่างเย็นเฉียบ กระจกสั่นสะเทือนจากลมฝน กลิ่นเปียกชื้นจากพื้นไม้ลอยขึ้น เขาลุกขึ้นยืนช้าๆใบหน้าซีดเผือดดวงตาหลุบลงมองพื้นราวกับหลบสายตาฉัน เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ สามจังหวะชัดเจนท่ามกลางเสียงฝน ฉันหันไปมองประตูไม้เก่า หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาหันไปมองประตูเช่นกัน ใบหน้าตกตะลึงราวกับไม่คาดคิด เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง หนักแน่นกว่าเดิม กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยเข้ามาจากช่องประตูกลิ่นเดียวกับในภาพงานแต่งงาน ฉันรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่าน มือจับโทรศัพท์แน่นจนนิ้วขาว เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว เสียงรองเท้าแตะพื้นไม้ดังเอียด เสียงเคาะประตูหยุดลงชั่วขณะ และเปลี่ยนเป็นเสียงบิดลูกบิด ช้าๆแต่แน่นอน กุญแจในมือฉันยังคงเย็นเฉียบ ประตูสั่นเล็กน้อยจากแรงดันด้านนอก กลิ่นน้ำหอมแรงขึ้นจนแทบอึดอัดเสียงฝนยังคงกระหน่ำไม่ขาดสาย ฟ้าผ่าอีกครั้งส่องเงาคนยืนหน้าประตู ผ่านช่องหน้าต่างเล็กข้างประตู ชุดเจ้าสาวสีขาวเปื้อนฝน ผมยาวเปียกชุ่มติดใบหน้า ดวงตาคู่หนึ่งจ้องเข้ามาในห้อง ตรงมาที่ฉัน แล้วตรงไปที่เขา ความเงียบแผ่ปกคลุมแม้ฝนยังตก ระหว่างเราสามคนในคืนที่ความลับกำลังจะแตกสลายเพิ่งหย่าเสร็จฉันย้ายไปต่างประเทศเพื่อตั้งรกรากแต่สามีรีบจัดงานแต่งกับชู้ทันที แสงฟ้าผ่าวาบสาดส่องชุดเจ้าสาวเปียกชุ่ม ผ้าลูกไม้สีขาวแนบติดร่างกายราวกับผิวหนังชั้นที่สอง กลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นฝนเปียกชื้นทะลักเข้ามาในห้อง เสียงหยดน้ำจากชายกระโปรงกระทบพื้นไม้ดังติ๊กต๊อก เธอผลักประตูเข้ามาช้าๆบานพับส่งเสียงครางยาวราวกับคำคร่ำครวญ ใบหน้าซีดเซียวแต่ตาคมกริบจ้องมองเขาไม่วางตา ผมยาวเปียกหยดน้ำลงพื้นเป็นวงกลมเล็กๆเขาถอยหลังจนหลังชนกำแพงตรงข้าม เสียงลมหายใจหอบถี่ดังขึ้นในความเงียบ กลิ่นโลหิตจางๆลอยคลุ้งจากรอยขีดข่วนบนแขนเธอ ฉันยืนนิ่งระหว่างกลางห้อง โทรศัพท์ในมือร้อนเผาราวกับกำลังละลาย หน้าจอสว่างขึ้นอีกครั้งโดยไร้การสัมผัส ข้อความใหม่จากหมายเลขเดิม เธอไม่ได้มาแต่งงาน หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เสียงฝนยังคงกระหน่ำแต่หูฉันได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเอง เธอก้าวเข้ามาอีกก้าว รองเท้าส้นสูงสีขาวเปื้อนโคลนส่งเสียงแฉะบนพื้นไม้ ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป้าหมายมาที่ฉัน รอยยิ้มบางๆปรากฏบนริมฝีปากซีด กลิ่นเลือดแรงขึ้นจนแทบอาเจียน เขายกมือขึ้นป้องกันใบหน้าโดยสัญชาตญาณ เสียงสั่นเครือหลุดออกจากปากเขา คำพูดที่ฟังไม่รู้เรื่องผสมเสียงฝน เธอหยุดยืนตรงหน้าฉัน ระยะหายใจประชิดจนรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบ มือขวาของเธอยกขึ้นช้าๆ นิ้วเรียวเปื้อนเลือดแห้งกรีดอากาศเบาๆ ชี้ไปที่แหวนแต่งงานบนนิ้วเขา แล้วชี้มาที่อกฉัน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นท่ามกลางฟ้าร้อง คำพูดที่ทำให้ขนลุกซู่ซ่า ฉันรู้สึกถึงความหนาวเย็นจากพื้นไม้ขึ้นมาถึงกระดูกสันหลัง โทรศัพท์หลุดจากมือกระทบพื้นดังกึก หน้าจอแตกเป็นรอยแยกยาว แสงจากรอยแตกส่องสว่างใบหน้าทั้งสาม ฝนยังคงตกไม่ขาดสาย เสียงฟ้าผ่าครั้งสุดท้ายดังสนั่น ไฟในห้องกระพริบสองครั้งแล้วดับมืด ความมืดกลืนกินทุกอย่าง มีเพียงเสียงหายใจสามจังหวะ และกลิ่นเลือดที่หนาขึ้นในอากาศ รอการเปิดเผยในความมืดมิด เพิ่งหย่าเสร็จฉันย้ายไปต่างประเทศเพื่อตั้งรกรากแต่สามีรีบจัดงานแต่งกับชู้ทันที ความมืดแผ่ปกคลุมห้องราวกับผ้าห่มหนาที่ย้อมด้วยฝน เสียงหายใจสามจังหวะค่อยๆช้าลงจนแทบไม่ได้ยิน กลิ่นเลือดจางหายไปพร้อมกลิ่นฝนที่พัดผ่านหน้าต่างแตก ไฟฉุกเฉินสีแดงกระพริบเบาๆจากโถงทางเดิน สาดแสงเป็นจังหวะลงบนพื้นไม้เปียกชุ่ม เธอถอยหลังช้าๆจนร่างพร่าเลือนในเงามืด เสียงรองเท้าแฉะค่อยๆห่างออกไปตามโถงบันได เขาคุกเข่าลงอีกครั้งมือกุมศีรษะแน่น เสียงสะอื้นแผ่วเบาผสมกับเสียงฝนที่เบาลง ฉันก้มลงเก็บโทรศัพท์ที่หน้าจอแตกครึ่ง รอยแตกสะท้อนใบหน้าฉันเป็นเสี่ยงๆข้อความสุดท้ายยังคงติดค้างอยู่ บางอย่างต้องจบเพื่อเริ่มใหม่ ฝนหยุดตกในที่สุดทิ้งเพียงเสียงหยดจากรางน้ำ แสงจันทร์สีเงินสาดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่าง ส่องประกายบนแหวนแต่งงานที่หล่นจากนิ้วเขา ฉันหยิบแหวนขึ้นมาถือไว้ในฝ่ามือ โลหะเย็นเฉียบแต่เริ่มอุ่นขึ้นจากอุณหภูมิร่างกาย เสียงไซเรนจากไกลๆดังขึ้นในความเงียบยามดึก เขเงยหน้ามองฉันดวงตาแดงก่ำแต่สงบลง คำพูดสุดท้ายหลุดออกจากปากเขาด้วยน้ำเสียงแผ่ว ฉันพยักหน้าช้าๆโดยไม่พูดอะไร ประตูห้องเปิดค้างไว้ต้อนรับลมเย็นยามเช้า กลิ่นดอกไม้ป่าจากสวนข้างล่างลอยขึ้นมาแทนกลิ่นเลือด ฉันวางแหวนลงบนโต๊ะไม้เก่า แล้วเดินไปปิดหน้าต่างที่แตกครึ่งบาน แสงอาทิตย์ยามเช้าค่อยๆทะลุเมฆฝนที่จางลง สาดส่องห้องพักเล็กๆที่เคยเต็มไปด้วยความมืด โทรศัพท์สั่นเบาๆอีกครั้ง ข้อความจากหมายเลขใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ชีวิตที่แท้จริง ฉันยิ้มบางๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน เสียงกาแฟหยดจากเครื่องชงในครัวดังขึ้น กลิ่นหอมอบอวลเต็มห้อง ฝนจบลงแล้ว และบางที ความเจ็บปวดก็เช่นกัน แต่ในเงามืดของตู้เสื้อผ้า ยังคงมีเงาคนหนึ่งยืนนิ่ง รอเวลาที่เหมาะสม เพื่อเริ่มต้นใหม่ในแบบของเธอ